Like run 'em, run 'em. Run 'em like run 'em, run 'em. Run 'em like run 'em, run 'em.
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้หลังจากที่กปปสเขาโดน เอ้ยไม่เอาไม่เล่นการเมือง <laughs> เย่หลังจากที่ YouTube Partner ไทยเข้ามานะครับเราก็ตื่นตัวกันนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับก็ไม่มีอะไรมากเราก็ก็มาเล่นต่อก็ไม่สนใจอะไรมาก ขอขอแสดงจุดยืนอยู่ตรงนี้เลยว่าเราอยู่ในมิติ Outlast ครับ แล้วใครเขาเคี้ยวเคี้ยว สัตว์ ตอนนี้
โอ้ซีอยู่ตรงนี้เหรอแสดงว่าเพิ่งฆ่าหมอมาเนี่ย
ใช่ใช่เพิ่งโดนหมอตัดนิ้วมาเลย
สปอย
อืม
แล้ววันนี้เราก็อยู่กับพี่ป๋องนะฮะแล้วก็
ครับ
<laughs> แล้วก็
หมอกระเด็น
หมอหมอกระเด็นไอ้เฮ้ยเมื่อกี้เสียงไอ้ก้าเหรอ
ใช่
เฮ้ยก้ามาแล้วอ่ะวันนี้ก็อยู่กับพี่ป๋องนะฮะแล้วก็คุณเจนนะฮะ
แล้วก็คุณหมอกระเด็นนะครับ
หมอกระเด็น <laughs> โอ้ยฟ้าผ่าเฮ้ยตรงนั้นมีไฟตรงนั้นมีไฟ
ตีข้างนอกนี่น่ากลัวมาก
จริงดิ อุ้ย
ตีจะต้องมันมันมีงูด้วยนะระวัง
นะ งู
อืม
งูไม่กลัวกลัวหนอน ดอนี้เดอะคี
<laughs>
ตอนนี้
อุ้ยอุ้ยเสียงเสียงอะไร
พยายามบอกให้ฟ้าผ่าบ่อยๆหน่อยก็ดีจะได้เห็นทาง
เฮ้ยนี่มีทางเข้า <laughs> นี่ไม่ทางเดิมนี่หว่า
ตีอยู่ที่เดิม
<laughs> ไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเมื่อกี้เราเห็นไฟตรงนู้นใช่ไหม หรือว่าอ๋อตรงนู้นแปลว่ากุญแจแม่งอยู่ฝั่งนี้แน่นอน
ไม่ใช่
ใช่เหรอคิดดีคิดดี
เฮ้ย ใครวะ อุ้ยหัวโอ้ยตกใจนึกว่าหัวหลุด
ระวังระวังมันลุกขึ้นมาได้นะ
โอ้
<laughs> พี่ทำไมได้
ซี ซีมันหนังไข่ไหน
ความหนังไข่อ่ะ
เอาเราสงสัยใครรู้ในตัวเขาอะไรเนี่ย How How alive are you โอ้โห
เดี๋ยวซ้ายพี่
I'm so alive man ยอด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 โอ้วันนี้แม่งอารมณ์ดีสัตว์มีโค้ชสามคน อ่ะแล้วเปิด
พี่เลี้ยวซ้าย
เดี๋ยว เดี๋ยว
ประตูซ้าย
เดี๋ยวขวาดิกล้ามั่วแล้ว
พี่ประตูซ้ายพี่ลองเปิดดูดีๆดิ
กูไปตรงกลาง กูไปตรงกลาง ซ้ายเนี่ยเหรอกา
มันเปิดไม่ได้ประตูตรงนี้มันที่พาร์คมา
ครับ
มันเปิดไม่ได้ เอ้าไอ้เหี้ย เพิ่งเห็น
อ่ามีแฟ้ม
อ่ะ มีแฟมเอ้ยนี่ไงนี่ไงทางนี้ทางนี้ ใช่ไหม อ่าฮะ อุ้ยฟ้าผ่าฟ้าผ่า เข้าได้ป่าวะไม่ได้อีก เอ้ยอะไรสั่นอะไรสั่น
อะไรสั่น
เมาส์พี่อะสั่น
เอ้ยไม่จอมันสั่นจริงเมื่อกี้
เมาส์
ไอ้เหี้ยเราแม่งกูจะไปกุญแจมาจากไหนเนี่ย
อะไรนะ ที่ว่าอะไรสั่นนะดอสั่น
จอ
ไหนซีซีหันหน้าเข้าประตูดิ
นะ
ซีซีไปยืนหน้าประตูก่อนเมื่อกี้
นะฮะ
แล้วแล้วซีหันหลัง หันหลังเออแล้วแล้วแล้วตรงไปเลย
ทางนู้นน่ะนะ
อืมตรงแล้วห้ามเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะ ทางที่ไปสู่จุดหมายเร็วที่สุดคือทาง
พี่
เฮ้ยตรงตรงไม่
ตรง
<laughs>
ได้อะเอก
ข้ามมาพูดก่อนดิ
อะไรพูดกัน
เออ
ก็เมื่อกี้มาตรงนี้แล้วไม่ใช่เอาไอ้เหี้ยแบตหมด
ตรงไป มัน เฮ้ยระวัง reload อยู่นี่โดนได้ง่ายๆอ่า
ก็นี่ไงตรงมา
อ๋อนี่คือตรงมา
เออ
ใช่เหรอซ
ใช่เนี่ยเดินตรงมาเลยเนี่ย
ี งั้นซีไปอีกหัวมุมซีต้องเช็คให้ครบทุกมุมนะซี
เดี๋ยวกูไปดู
ผมมุมขวาพี่พี่ยังไม่ไปเลยนะ
ไปมุมนี้กันเออ อะไรวะ
นู่นน่ะซีเออ
ก็เมื่อกี้ก็มาตรงนี้แล้วมันก็เข้าไม่ได้นี่
นี่ไม่ซีหลงอ่ะ
เนี่ยเข้าไม่ได้
เดี๋ยวขวาซีขวา อืมหน้าถูกกำแพงไป
นี่ หน้าถูกกระเพงกูจะเห็นทางไหมเนี่ย เฮ้ยไม่มีอะไรเลยจริงๆเนี่ยเอานี่ไงใช่ปะ
ไปถึงก็มีนี่ไง อ้าวไม่ใช่
นี่แม่งกระจก
<laughs> เฮ้ย
เข้าไม่ได้อีก
ไปขวาอีกมันจะมีประตูเข้าไปเนี่ยซีเออ
นี่ประตูไม่เอากุญแจเนี่ย
อ้าว
เอาชิบหายแล้วเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย ใครนั่ง
ค่ำคืนนี้ยังมีพอยำ อยู่บ้าง เนี่ยเราซีก็ตรงมาตรงที่เอกบอกเว้ย เนี่ยแล้วมันก็ไปต่อไม่ได้เนี่ย
งั้นซีเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวซ้ายก็กลับทางเก่าเนี่ย
อ้าว งั้นซีไปไปขวา
นี่นะทางนี้นะ เฮ้ยไอ้ลุงตรงนี้หายไปไหนแล้ววะ
อ้าวซีลุงหาย
เอาไอ้เหี้ย
ดึกแล้วลุงก็กลับบ้านเนี่ยฝนตกด้วยเนี่ย
นี่ลุงหายไปกูเจอเลยเฮ้ย
ลุงเป็นหวัด
นี่ไงเนี่ยก็บอกให้มาตรงเนี้ยซีก็โอ้
แล้ว เอ้าลุงเป็นศพไปแล้ว ชิบหายแล้ว
ซีระวังขากลับซีจะโดน
ไม่ไม่หันไม่หันอะไรทั้งนั้น
ซีเมื่อกี้ลุงหัวขาดปะ
ใช่ลุงหัวขาด
นั่นไงซีซีโดนคริสแล้วซี
ไอเฮียอ้วนมาแล้วแน่เลย ไปเข้าไปเข้าไป
คริสฟิล
คริสเลสฟิลคนละเกม
ซีระวังเจอผีนะ
โอ้
ซีมันมีผีนะเกมเนี้ยซี
บ้าไม่มีไม่ใช่หรอมันเป็นคนบ้าไม่ใช่หรอ
นี่
นี่
ไปแล้วไปแล้วโอ้ยทางตันทางตัน อีเหี้ย อู้อู้มาเป็นตัวเป็นตนงี้เลยเหรอ ขึ้นนี้ได้ป่าวะ
อย่างนั้นนะครับ
ขึ้นไม่ได้ด้วย ชิบหายแล้วแบตก็จะหมด
พี่ผมว่าเริ่มแล้วอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยนี่ไง เริ่มอะไรวะ
เริ่มเลยนะ
เริ่มดูไม่รู้เรื่องเลยพี่
เริ่ม เริ่มดูไม่รู้เรื่องนะ
เออ โอเค เฮีย เฮียเมื่อกี้แม่งโคตรน่ากลัวเลย
บอกแล้ว
อืออันนี้ใช่ไหม
แบตซีก็จะหมดแล้ว
ไม่สน โอ้ยแล้วหมดแล้วมองไม่เห็น โอ้ยมันเห็นแค่ลางๆแค่นี้เหรอวะ เฮ้ยนี่ตรงนี้ไปได้ตรงนี้ไปได้
ซีถ้าซีไม่ทำให้สว่างเข้าไว้ซีจะเห็นคริสดักหน้านะซี
ไม่เอา <laughs> ไม่อยากดูไปมืดๆนี่แหละ
ซีจะโดนไม่รู้ตัวนะ
ไม่มีหรอกเอ้ยอย่าหลอกเราดิ
ไม่มีหลอกอะมีจริง
ที่บอกว่ามีผียังมาจริงเลย
อ้าวนี่นี่อัดอยู่เหรอ
เออ
เออ
อ้าวกูเข้ามากูร้องเพลงเลยขอโทษ
ไอ้ ลบไปไอสัตว์รอบนี้โคสี่คนนี้
ด้วยความอารมณ์ดี
เออนะถึงนี่แล้วไปไหนต่อวะเนี่ยอย่าบอกแล้วลงไปข้างล่างเนี่ย
ลงไป
พี่ทำอะไรมาอารมณ์ดี
ๆสวยมา
อ่ะแดก
แม่ง
กัน
ข้าว
ไปสวยไปสวยมาแน่เลย
ได้แดกเอ้ามึงรู้ความหมายคำว่าสวยแล้วเหรอ
ไกลแล้วไกลแล้ว
ตีต้องบอกเพื่อนไอ้เหี้ย
ใกล้แล้ว
มันมันมันเหม็นเหม็นเว้ยแล้วก็เป็นเส้นไม่ไกล
มันมีมันมีความเหม็นแล้วก็เป็นเส้นใช่ไหม
เออมันเป็นมันเป็นอาการเว้ย
ไอ้เหี้ยยากว่ะ
มันคือมันเป็นกริยา
เป็นกริยาด้วย
เออ
ยากกว่าข้อสอบโอเน็ต
เหี้ยแกะเชื่อมโยงกูทำเต็มนะอันนี้ตึงว่ะ แต่
อึส
ขึ้นไปซีจะพบกับคริสหอวัง
อึส อ่า คิดหอวัง เฮ้ยชอบมากคิดหอวังน่ารัก
มึงไปไปเกียนในเฟซก่อน
เฮ้ยเสียงใครวิ่ง
ไอ้เหี้ยฮา
เฮ้ยเสียงใครวิ่ง
มันบอกให้ซี ออกไปซี
พี่ครับผมต้องไปทางไหนต่อครับพี่
พี่ข้างหลังพี่มันวิ่งมาแล้ว
บ้าไม่มีกล้าอย่าหลอกพี่
วิ่งตัวอะไร
เข้าไม่ได้อีก อุ้ย
มีตัวอะไรนั้นไงพี่
อุ้ย เชี่ย อ่า
แม่
นี่แล้วกัน เราเชื่อสัญชาตญาณเราว่าต้องมาทางนี้แน่นอน
ไปเลยซี ซีต้อง
อ้าว
the show must go on
ไอ้เฮียตัน
เฮ้ยพี่ไปด่าเขาทำไมเขาเป็นคนดีนะเว้ย
กาม
ใช่พี่เขาแจกเงินนะ
ที่เขาแจกเงินน่ะนะ
เออเขาแจกเงินแจกอะไร
เฮ้ยเฮ้ยแม่งยืนเยี่ยว
โอ้
แม่งยืนฉี่อยู่
ซี ซีไม่เก็บแบตเตอรี่อ่ะซี
มันไม่
ซีอยู่ข้างล่างซีนั่นน่ะ
กำลังตื่นเต้น กำลังตื่นเต้นกับการที่มีคนยืนฉี่อยู่
มันเป็นฉี่มันเป็นแบตเตอรี่เปื้อนฉี่อะซีใช้ไม่ได้หรอก
แบตเตอรี่เป็นฉี่ใส่ได้ดี
ไปได้ดิพี่ซีเขา
กูว่ากูมาผิดทางอะแหละ
นี่มาแล้ว
ซี ถูกทางแล้วซีซีไป ซีเลี้ยวขวา
ขวาเมื่อกี้ก็ไปขวาแล้วมันตันนี่
อืมซีดู
ลงเนี่ยนะ
ได้เอาซีลงไปละอ่าซีโดนแล้ว
อื้อ เฮ้ยโดนอะไร
ซีที่บอกว่าเจอคริสนี่ไม่ได้ล้อเล่นนะซี
เฮ้ยเฮ้ยเสียงคนเดิน
นั่น
ผมเดินเองอะพี่
ซีโดน
กู reload ก่อนนะเฮียเพื่อความปลอดภัย
ให้ผมวิ่งได้ไหม
<laughs>
นั่น เออครับ
เออ อุ้ย
They are everywhere แปลว่าอะไรอะพี่
อุ้ย อุ้ย สัตว์เกือบตาย ไปไหนแล้ววะ
ว่าว่าจะได้นะ
They are very everywhere
F F everywhere ก้า
ครับ
เอล
เอมลี่เลย
โอ้ยเฮ้ย
พวกเขาทุกที่
แปลว่าคิดไปแล้วใช่ไหม เราจะไม่เจอคิดแล้วใช่ปะ
ไม่ใช่แล้ว
เพราะมันอยู่ฝั่งอีกฝั่งของกำแพง
อืม
แย่ ลงละอุ้ยอุ้ย
คือไม่เจอคิดตัวนั้น
เออ เข้าได้ไหมเอ่ย เอา เอาไหมเข้าไม่ได้ เออ
แม่งเริ่มแล้ว
เอีย
เรื่องอะไรพี่
เริ่มดูไม่รู้เรื่อง
เริ่มหลงทาง
ซีซีแน่ใจว่าซีจะไม่เจอคริส
นะ เราเรามั่นใจ
ผมว่าพี่หาแบตเถอะ
ไปหาจากไหนอะก็ เมื่อกี้ก็ลงมาจากตรงนี้ใช่ไหม
ซีหันหลัง ใช่
แปลว่าทางมันต้องไปทางนู้นแน่นอน
ซีซีต้องเดินไปตามทางไอเนี่ยทางคอนกรีตอะ
ทางคอนกรีต
ใช่
นี่ไง
เดี๋ยวซ้ายแล้วซี
แล้วทางคอนกรีตไปได้ไหมวะ
ว้าย
เฮ้ย โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บอกแล้ววาง
เปล่า
นำ
โอ้ย
อืม
วิ่งไปทางที่มันมาเลยสิ ไม่ใช่ทางนี้โหแม่งไม่เชื่อกู
โอ้ยโอ้ยโดนดึงไอ้เหี้ย
เอา
โดนดึงด้วย
กูจะรอดอยู่แล้ว
แล้วพวกนั้นไงวิ่งลงมาวะ
ดึงขาได้ด้วย
แม่งอยู่ดีๆก็โผล่มา